สวัสดีนักเรียนนักศึกษาครับระดับชั้นปวส 2 สาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีกครับ ขอต้อนรับนักศึกษาเข้าสู่รายวิชา มาตรฐานการปฏิบัติงานค้าปลีกเพื่อลดความสูญเสียและความเสี่ยง นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมอาจารย์ sayan noiyai นะครับ ก็รับหน้าที่เป็นผู้สอนในรายวิชานี้ เราจะพูดถึงเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ให้การทำธุรกิจของเรานั้นมันมีความเสี่ยงน้อยที่สุด เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันครับนักศึกษา ครับสำหรับ ใน สไลด์แรกนะครับที่เราอยากจะให้ทุกคนได้รู้ก็คือคำว่า risk management creating the right balance between innovation and change on one hand and avoidance of shock and crisis on the others หมายถึงอะไร หมายถึง การบริหารความเสี่ยงนะครับ ก็เป็นการสร้างความสมดุลที่เหมาะสม ระหว่างนวัตกรรม การเปลี่ยนแปลงนะครับ ในด้านหนึ่งกับการหลีกเลี่ยงความผันผวนและวิกฤตในอีกด้านหนึ่งนั่นเองครับ Must คืออะไร สิ่งที่เราควรทราบและดำเนินการนะครับ เรื่องของการผสมผสานเรื่องต่อไปนี้ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มที่สำคัญนะครับ เขาบอกว่า value นะครับ based management นะครับ การจัดการตามคุณค่านะครับ แล้วก็เรื่องของ economic value add นะครับ ก็คือมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เรื่องของ activity based costing management budget นะครับ เรื่องของ performance based นะครับ budget นะ budgeting นะครับ การคิดต้นทุนต่างๆ การจัดการ การทำงบประมาณต่างๆ เนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องทราบในเรื่องของการนำมาเพื่อประเมินความเสี่ยงต่างๆ นะครับ แล้วก็ responsibility accounting เรื่องของความรับผิดชอบเรื่องของการบัญชีนะครับ ส่วน performance management นะครับ ก็คือเรื่องของการบริหารผลการปฏิบัติงานต่างๆ KPI อะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือเป็นเรื่องของความเสี่ยงที่เราต้องนำมาใช้พิจารณาร่วมกันนะครับ ต่อไป corporate governance นะครับ เรื่องของการกำกับดูแลนะครับ เรื่องของ internal control การควบคุมภายในต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ enterprise risk management นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเรื่องของการความเสี่ยงในเชิงกลยุทธ์ต่างๆ ความเสี่ยงด้านการปฏิบัติการ ความเสี่ยงทางการเงิน financial risk นะครับ เรื่องของความเสี่ยงด้านการปฏิบัติตามเรื่องของกฎระเบียบต่างๆนะครับ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้นะครับ เรื่องของ internal audit นะครับ การตรวจสอบภายใน tax นะครับ planning ต่างๆ การวางแผนภาษีนะครับ แล้วก็เรื่องของ information communication ต่างๆ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารต่างๆนี่คือสิ่งที่เราต้องนำมาใช้ในการบริหารความเสี่ยงทั้งหมดนะครับ เขาบอกว่าการกำกับดูแลกิจการที่ดีในบริษัทของการจดทะเบียนต่างๆพวกนี้ครับ เราเองก็ต้องรู้นะครับ เพราะว่าเราในฐานะที่นักศึกษาเรียนในส่วนของสาขา ธุรกิจค้าปลีกนะครับ การกำกับดูแลหรือที่เรียกการกำกับดูแลกิจการหรือที่เรียกว่า corporate governance นะครับ หมายถึงระบบที่จัดให้มีโครงสร้างและความสัมพันธ์ระหว่างคณะกรรมการฝ่ายจัดการและผู้ถือหุ้นต่างๆ เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันครับ และนำไปสู่ความเจริญเติบโตและเพิ่มคุณค่าให้ผู้ถือหุ้นในระยะยาว โดยเราต้องคำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า stakeholder นะครับ เขาบอกว่าโดยคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับการกำกับดูแลกิจการต่างๆ เรื่องของผู้ถือหุ้นนะครับ เรื่องของสิทธิต่างๆที่จะได้นะครับ เรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็ ภาวะผู้นำนะครับและวิสัยทัศน์ต่างๆ ความขัดแย้งของผลประโยชน์ จริยธรรมในการทำธุรกิจนะครับ การถ่วงดุลต่างๆของคณะกรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหารนะครับ การรวมหรือการแยกตำแหน่งต่างๆ ค่าตอบแทนของกรรมการนะครับ การประชุมคณะกรรมการอนุกรรมการต่างๆ รวมถึงเรื่องของระบบการควบคุมภายในและการตรวจสอบนะครับ รายงานนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ครับ เรามาเรียนรู้กันนะครับ ตั้งแต่ในหัวข้อแรกๆ ก็คือเรื่องของแนวทางการจัดระบบการควบคุมภายในนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเราให้นิยาม ว่าการควบคุมภายในหมายถึงกระบวนการ ซึ่งได้รับการออกแบบไว้โดยคณะกรรมการบริษัท ผู้บริหารขององค์กรนะครับ จะมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อให้เกิดความมั่นใจใน อย่างสมเหตุสมผลในเรื่องต่อไปนี้หนึ่งเรื่องของการดำเนินงานครับ เรื่องของความเสี่ยงในเชิงธุรกิจต่างๆ เรื่องของด้านการรายงานทางการเงินนะครับ แล้วก็เรื่องของการปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎระเบียบนะครับขององค์กรเองนะครับ แนวคิดในการควบคุมของCOSO นะครับ ก็เขาพูดถึงเรื่องของ1นะครับ สภาพแวดล้อมการควบคุม control environment ต่างๆนะครับ การประเมินความเสี่ยง risk assignment นะครับ 3 ก็คือเรื่องของกิจกรรมการควบคุมนะครับ control activity ต่างๆ สารสนเทศการสื่อสาร information and communication และ 5 เรื่องของการติดตามและประเมินผลmonitoring ต่างๆนะครับ คำถามพื้นฐาน 3 ข้อนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับ 1. อะไรที่ทำให้เกิดความผิดพลาดได้นะครับ 2. แล้วอะไรแล้วเราจะทำอะไรหรือทำอย่างไร นะครับ 3. ถ้าบางอย่างที่เกิดผิดพลาดเกิดขึ้น เราจะสูญเสียนะครับสูญเสียในความหมายนี้อาจจะเป็นการชำระเงินหรือเสียเงินจำนวนเท่าไหร่ อันนี้เป็นคำถามพื้นฐานนะครับในการนำมาคิดร่วมว่าในการบริหารความเสี่ยงของธุรกิจเราอ่ะมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ความหมายต่างๆของการบริหารความเสี่ยง เหตุการณ์นะครับเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า event หมายถึงเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อองค์กรทั้งทางด้านลบหรือด้านบวก หรือทั้งสองอย่างนั่นเอง 2. ความเสี่ยงหรือที่เรียกว่า risk หมายถึงเหตุการณ์ความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้น มีผลทางด้านลบ ที่ทำให้องค์กรนั้นไม่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับองค์กรได้ตามวัตถุประสงค์นั่นเองครับ และ 3. Opportunity Opportunity หมายถึงโอกาส หมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นที่มีผลทางด้านบวก นะครับโอกาสยังเป็นช่องทางใหม่ในการประกอบธุรกิจของเราด้วย ซึ่งฝ่ายบริหารนั้นควรจะยึดฉวยโอกาสนะครับที่เกิดขึ้นนะครับนะเพื่อนำมากำหนดกลยุทธ์ในการกำหนดวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับนั่นเอง ต่อไปในภาพนี้นะครับ เราจะเห็นคำว่า upside นะครับและ and downside risk นะครับมันคือเรื่องของความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับด้านบนคือคำว่า opportunity opportunity ก็คือโอกาสนะครับ threat นะครับก็คือ ภัยคุกคามนะครับหรืออุปสรรคต่างๆนั่นเองที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้จากการ ทำธุรกิจนะครับส่วนอันนี้นะครับ process process คืออะไร process ก็คือ การ กระบวนการนะครับมีทั้ง people นะครับที่เป็นลักษณะของตัวประชากรหรือคนนะครับและประสิทธิผลของการทำงานนั่นเอง performance ต่างๆนะครับต่อไป assist นะครับ target นะครับก็คือมีเป้าหมายนะครับเป็นยังไงนะครับ agree นะครับเป้าหมายที่เราตกลงกันไว้แล้วก็เรื่องของ เป้าหมายนะครับตรงนี้ ต่อไปการบริหารความเสี่ยง การบริหารความเสี่ยงก็คือกระบวนการที่ปฏิบัติโดยคณะกรรมการนะครับฝ่ายบริหารระดับสูงไม่ว่าจะเป็นทั้งหัวหน้าหน่วยงานนักบริหารและบุคลากรทุกคนในองค์กรเพื่อช่วยนะครับในการกำหนดกลยุทธ์และดำเนินงานโดยกระบวนการบริหารความเสี่ยงนั้นจะได้รับการออกแบบเพื่อให้สามารถบ่งชี้เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้มีผลกระทบต่อวัตถุประสงค์นะครับขององค์กรและสามารถจัดความเสี่ยงให้อยู่ในระดับที่องค์กรนั้นยอมรับและเพื่อให้ได้รับความมั่นใจอย่างสมเหตุสมผลในการ บรรลุวัตถุประสงค์ที่องค์กรได้กำหนดไว้นั่นครับ ต่อไปคำว่า Enterprise Wide Risk Management คือการบริหารความเสี่ยงขององค์กรโดยภาพรวม หมายถึงการบริหารปัจจัยต่างๆครับ และการควบคุมกิจกรรม รวมทั้งกระบวนการการปฏิบัติงานต่างๆนะครับ โดยต้องลดมูลเหตุและโอกาสที่จะทำให้องค์กรนั้นเสียหาย การกระทำนะครับทำให้ระดับความเสี่ยงและขนาดของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคต อยู่ในระดับที่สามารถยอมรับได้นั่นเองครับ ประเมินได้ควบคุมได้และตรวจสอบได้อย่างมีระบบ โดยคำนึงถึงการบรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายนำไปสู่วิสัยทัศน์ขององค์กรที่สำคัญนั่นเองครับ องค์ประกอบของการควบคุมภายในนะครับ มีอะไรบ้าง เขาบอกว่า กรอบความควบคุมภายในที่เราเป็นที่รู้จักกันในระดับสากลนะครับ ซึ่งกำหนดโดย The Committee of Sponsoring นะครับ Organization นะครับ ในปี 1992 เนี่ยเราเรียก แนวทางแบบนี้ว่าเป็นหลักการของ COSO นะครับ ซึ่งเป็นหลักพื้นฐานที่สนับสนุนความคิดของการควบคุมภายในนั่นเองครับ ก็จะมีเรื่องของการติดตามสารสนเทศกิจกรรมภายใน กิจกรรมการควบคุมต่างๆ และก็การประเมินความเสี่ยงนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมของการควบคุมครับ แนวคิดการควบคุมของ ERM COSO นะครับในปี 2004 เขาพูดถึงประเด็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสภาพแวดล้อมของการควบคุมนะครับ เราต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์ต่างๆ มีการระบุเหตุการณ์ที่อาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงขององค์กรได้ การประเมินความเสี่ยง การตอบสนองความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เรื่องของกิจกรรมการควบคุมต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยง สารสนเทศและการสื่อสารก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่อาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงได้ การติดตามและการประเมินผลนั่นเองครับ